สวัสดีค่ะทุกคนแลนดิ n งวันนี้นะคะเป็นคลิปที่ค่อนข้างพิเศษมากๆเลยเพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันเกิดแพเองว,วันเกิดแพนะคะวันนี้เป็นวันที่10กันยายนนะคะไม่รู้ว่าหลังจากนี้เนี่ยแพจะได้ลงคลิปนี้อีกตอนไหนตอนนี้นะคะแพก็อยู่ที่สนามบินโซนภูมค่ะกำลังที่จะรอบินไปที่ที่หนึ่ง เดี๋ยวที่จะไปเจอคนพิเศษขออุบเอาไว้ก่อนว่าเป็นที่ไหนเราไปเจอใครนะคะ<อ>ก็ทริปนี้ค่อนข้างที่จะพิเศษมากทางหายจะไปนานช่องรังเวอร์นะคะ <laughs> ไม่ได้อับนานเลยบอกว่าทุกคนจะคิดถึงกันเนาะมาติดตามกันจะบอกว่าทริปนี้เนี่ยสนุกมากๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะพิเศษมากๆเลยนะคะอี่นาทีเนี่ยเดียวพาก็จะต้องไป ขึ้นเครื่องและวคลิปนี้สนุกแน่นอนห้ามพลาดค่ะไปะวันนี้เดี๋ยวพรพาไปเที่ยวกัน let's go <S ค่ะทุกคนแล้วตอนนี้นะคะแพกก็ได้มาอยู่ที่สนามบินเซี่ยงไห้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ บินจากกรุงเทพมาเซี่ยงไฮ้ใช้เวลาประมาณ4ชั่วโมงกว่าไม่ได้หลับได้นอนเลยนอนไม่หลับเลยทุกคนตก้วก็จะบอกว่าแวะช้อปปิ้งที่ดูสี่เซี่ยงไฮ้คืสิ่งที่แพ้ได้เยอะมากทุกคนคือยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยก็คือหมดเงินไปกับดิดสซี่เซียงไฮ้อะไม่เป็นอะไรที ชอบสนุกมากหลุมละลายได้เลยเพราะว่าของทุกอย่างก็คือหันครึ่งราคาถ้าใครมีโอกาสนะแวะมาต้องห้ามพลาดนะคะของแบรนด์ต่างๆก็คือว่าราคาดีมากๆเลยเมื่อกี้นะคะจากที่สนามบ,บินสุวรรณภูมิใช่ไหมพ้าก็ในระหว่างรอเครื่องพาก็หลุมละลายไปอีกหนึ่งรอบ <G ül üyor> สิ่งที่ได้ก็คือน้องมีเนยค่ะทุกคนสิกเนเจอร์หนอ่อไส่ชุนเกลีย เราก็ได้ขอ OK. huh. งขวัญให้ใหญ่อุ้มด้วยของขวัญวันเกิดนี่แล้วก็มีขนมขนมเล็กๆน้อยๆนะคะใช้เงินเยอะมากอะยังไม่ได้ออกจากประเทศก็คือใช้เงินไปละหมดไปละก็ตอนนี้แพลอต่อเครื่องบินนะคะเพื่อที่ว่าจะไปฟ n a l Destination ของเราเนาะเดี๋ยวไปดูกันว่า สรุปสุดท้ายแล้วแพาจะไปลงที่ไหนนะคะ Let's go <S และตอนนี้นะคะแพก็ถึงจุดหมายปลายทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนพอจะเดาได้ไหมว่าพายอยู่ที่ไหนเอ่ย <c oughs> ตอนนี้พี่อยู่ที่ Where am I now? In my hometown. Welcome to Kanazawa. Yay! <c oughs> แห่มาบ้านพี่อยู่นะคะคานาซาวะเป็นครั้งแรกเลยเขาลองบินจิ๊ e แอร์ไหมว่ามา Seven years. เจ็ดปีนะคะทุกคน It's my <S <c oughs> first ปีนะเด time. <c oughs> อันนี้ไม่ครั้งแรกเลยทีย่พาจะมาบ้านพี่อยู่นะคะตื่นเต้นมากตื่นเต้นเบบีตื่นเต้น What does it mean What s, <S Excited Oh Excited อ mm ืม hmm. Set <that> again ใช่ตื่นเนต้น,นตื่นเน huh? <laughs> ต้นตื่นเต้นนะตื่นเต้นต้กงว่าค่ะเพิ่งแลนลงมาเมื่อกี้ต้องต่นร้อนๆเลยอีก็หนีพี่อยู่มาหลับนะคะ Where are you going to take me to I'm just take you back to the airport <laughs> My owl. I, my was, here I was? so was? I was in my hometown? Ten minutes, huh? Ooh, yeah. wa, uh, tang <laughs> tang ya, lego, you just land Just landed, so you haven't seen anything. There. I see now a lot. This is not my hometown. It's like just still driving around the airport. This is not my hometown. โอเควนแต่สิ่งที่แพ้เห็นก็คือทุ่งหญ้าเต็มไปหมดเลยแล้วก็ช s จายจีบกิน้อง I don't k n o w why you Look like Look like other ladies Because so weird Huh Normally that kind of m ำไม e ี o u hormone ไม่เหงืงอคนอื่นทำไมอ่ะทุกคน Come I only looking at you Of course Keep your eyes on me โอเคต่อ ก็คือว่าบ้านพี่อยูอ่ะอ่าจังหวัดมากค่ะแต่ว่าโอคือถนนหนทางสวยมากสะอาดมากนะคะแล้วก็วันนี้ทองฟ้าแจ่มใสด้วยเนาะก็ไม่มีพายุแฮปปี้มากเลยครั้งแรกนะคะเดี๋ยวจะไปหากับข้าวกินกันพี่อยู่จะพาไปหาข้าวกินฮิรูโกฮังโอเทเบมัสก์ Yeah I'm looking for lunch お昼ご飯ใช่ไหม โอเคค่ะไปเดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกันดีกว่าพายยังไม่ได้กินข้าวเลยตั้ง <That 's S 1> แต่เ <looks> ช้านะครพี่อยู่ก็เหมือนกันที่เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอาหารคะ่ะเดี๋ยวตอนนี้ให้ดูวิวข้างทางไปก่อนนะ่ะสวยมากเลย <Yeah. S 2> Where are you right now? At the plant shop. <laughs> My first shopping in Japan. Is this? น่ารักไหมจะเอากลับบ้านเลยนะทุกคนจะหอบกลับได้ไหมอันนี้จะเป็นสปริงแล้วก็จะเป็นแมมโมสน่ารักมาก Go to j a p a เมื่อสักครู่ก็ทานข้าวแล้วก็พากันช้อปปิ้งเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนแล้วก็อย่างที่เห็นเนาะก็คือช้อปปิ้งแรกของช้อปปิ้งแรกของแพรได้อะไรมาที่ญี่ปุ่นซนะได้แคคตัสอันนี้ตอนแรก ดูราคาแล้วมันไม่ค่อยแพงก็เลยซื้อแต่พอคินเงินออกมาทำไมแพงสังนั้นนะประมาณสี่ร้อยกว่าแพงอะ่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะเราสองคนก็กําลังจะกลับบ้านแพะก็กําลังจะไปบ้านพี่ยูพี่ยูบอกว่าพ่อกับแม่เขาว่าทําอาหารเอาไว้รอแพแหละไม่รู้ว่าเขาจะทําอะไรให้เรากินเนาะก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันก็คือเขาก็จะเหมือนว่าฉลองนั่นแหละแบบวันเกิดแพ ประมาณนะคะ <laughs> ตืนเต้นอยู่ถ้าไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรมาให้ดูได้ไหมเพราะว่าค่อนข้างเก่งใจเขาถ้าสามารถเก็บบรรยากาศมาให้ดูได้เดี๋ยวแพก็จะเอาลงมาให้ดูละก,กันเนาะ Is it o r y y u u r o u u s e from here 10 minutes 10บนาทีนะคะประมาณ this one is one of the famous river โอ้ it's called Sai Gawa ใจกาว่าจอน made by wood อ๋อสวยนะตอนนี้นะคะพี่อยู่ก็กำลังขับรถพาแพรไปชมวิวเขาก็ proud to present ว่าอยากจะให้เห็นวิวคานาซาวะาทาาั้งเรือเลยเนาะสวยสวย,สวยมากสวยมาก,มากจริงเหรอโอเคเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันว่าคานาซาวะาเนี่ย <Yeah. S 2> จะสวยแค่ไหนนะคะรอแ๊บหนึ่ง และนี่คือรถบัสจ้าวิว there right. so, i g h t side I'm gonna stop the car then you can f e l by the y o u see สวยนะพี่อีวกำลังพาเดินไปดูวิวนะคะ put your back e <laughs> this is my hometown kanazawa kanazawa <laughs> wow not dry moon <laughs> lots of natures wow, clean air beautiful. <laughs> you can take a deep breath so clean right isn't it <laughs> so clean so clear air Yeah. อากาศดีมากค่ะทุกคนท้องฟ้าแจ่มใสแล้วก็ and the c l e l the street there's no dust any dirty things it's always clean ใช่สะอาดมากนะคะที่ญี่ปุ่นสะอาดยันถนนเลย because of Japanese we're not gonna leave anything behind if you have the garbage just bring back home themselves พ yeah. ี่ยูบอกว่ามีขยะก็ต้องเก็บไปถึงที่บ้านเนะ นี่คะ่ะบ้านที่อยู่นะคะขนาดเสาว่าถึงแล้วนะคะบ้านที่อยู่ where is it where <Here. S 2> where is your house that one s, <S, uh <S my house อ๋อนี่ไงนี่ถึงแล้วบ้านที่อยู่ ถึงบ้านแล้วนะคะขอตัวไปพักผ่อนกันทุนกคนพยยมไม่ไหวแล้วอะเดี๋ยววันถัดไปเนี่ยมีไปไหนนะ่าสนใจพจะจามาอัดให้ดูนะคะติดตามรับชมกันด้วยนะคะสำหรับคลิปถัดไปวันนี้ก็เท oh. ่านี้ก่อนกลับบ้านแล้วบ๊ายบายขอบคุณค่ะ A later few moments later.

Omelette to Mina-san. Mm. is I will see <laughs> ah. two first. Yurina first. Then. Okay. yurina <laughs> You know what it is? Butterbear from Thailand. Bear, bear, yeah. pear, and this pear one is a si signature. Oh. You know, unique one.

タイティー。タイティのお茶。美味しそう。甘いのだけタイのお茶。砂糖も入ってるね。あ、それお茶なの。私おー、好きなチョコじゃないうん。 I don't know, um, maybe Okaasan. This one, ah I remember. <laughs> Everyone remembers. I mean, my mom remembers. <laughs> really? That. Ah, I gave one so time. That. Yeah. From yeah. Bahrain, right? From Bahrain. Yeah. Okaasan, you can eat it. And one more for Okaasan. Oh, and you can. What is that? Um, soap? Yes, yeah, so soap. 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 Soap? Mm. あ、これは綺麗になるわ。ほら。間違え間違え間違え。なんかやってる。<ー>なんかやってる。かゆいの。じゃあ。そそれはジジかなと思ってこうやってって。<laughs> レモンチェロ。イタリア。はい、イタリアからレモンレモンチェンロです。 これお酒お酒いしそうレモンチェロでもアルコールが想像できそうな気がするなすっこれもおいしいですおせんべい And makes you ah, Should I mine? Nice. no. This one first. It's <laughs> a ah, <shampoo. laughs> <The> lotion. <laughs> Am I dirty? No, because it smells like chocolate. Coughnuts. You know. Cocoa. Yeah. <laughs> Chin Body soap. Body, I haven't seen body. anywhere, so I bought it. I think I bought this one from it's so London. This one. Flavor. Yeah. Chocolate. Chocolate. Cocoa butter. Yeah. Chocolate. Cocoa yeah. yeah. right. butter. That's it. Right. Yeah. Um, body lotion, right? Smells so delicious. Yes. Ah. And this one from mm. Morocco. Mm. Morocco. Mm. Morocco. Yeah. Moroccan yeah. yeah. tea. Before sleep, right? Right. Awesome. and this is the famous one. <laughs> argan oil is a uh, famous in Morocco. For? For oh, Morocco for hair, for head to toe. You can put it, it's <laughs> a argan oil, oh. mm, it's pure and good quality oh, for, for. for the skin. <laughs> mm yeah the moisture but smell not so good much because it's real it's pure they use for you know hair face and body mm. Mm. Like oil, but it's good. It's mm. very I think smell nothing Yeah, smell smells something like a heart But it's herb. Yeah same like Olive oil, but more high wow. quality than olive oil. Olive oil we don't ありがとう. use for the skin. <laughs> <laughs> <Yeah>. uh, <laughs> <laughs> mm. <laughs> and this one is from China. <laughs> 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 yeah, from Shanghai. It's specific on the birthday, on the date of birth. <laughs> what is that? Nothing oh. much. What's you can, you can take it it's specific on your birthday yeah. they have everybody birthday you know ah, okay. mm. ah, saw it in Shanghai. Yeah. right so i choose one for you oh. yeah a lot mm. uh, so it's like a birthday soap? What's, soap what's the inside hand cream hand cream mm. Oh. Oh. Mm but it's specific on your birthday mm, this one the smell. Mm, mm, mm. Ah, no, so birthday hand, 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 hand cream ah oh, so hand cream yeah uh, so unique. still for me the last one this one is from from island uh, i forgot amalfi coast italy oh. Shapes like socks oh Isn't it? take socks. it Socks? Probably The socks Yeah, of course it's unique So unique mm. Selling only that island okay mm. Where should I wear? When I wear Everywhere, yeah we wear. Yeah? <laughs> Can <laughs> I see? When I have casting? Yes, I'm because that's it I so, will be wearing this one tomorrow <laughs> And I'm going to put the hand cream on it tomorrow okay. And I'll sleep it before Okay, tonight. sure Enjoy <laughs> <laughs>